นี้ด้วยจะมองรูปตรงนี้
จะมองนี้แบบ
อาหารนะครับก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเนาะ รับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ ใคร ต้องการอะไรก็เชิญได้นะครับมีส้มตำมี
ตามอ่านตลอดช่วยหมดงานศพตั้งแต่ อะไรศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งก็แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดช่วยหมดคนนี้มาติดงานนี่ไม่ได้เข้าไปใน
ยอดสุดยอดมาแล้วครับไทยรัฐ ไทยรัฐ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
โอ้ไหนจับมือหน่อย
เอาเลยเอาเลยเพราะเราได้ออกช่องเจ็ดนะครับนี่นักข่าว
เมื่อวานก็เปิดไม่นาน
อะไรแบตพวกนี้มันเก็บไม่ได้เยอะหรอกไม่นานมาก เดี๋ยวนี้มันออกยังไงอะฮะไม่ถ่ายวีโอถ่ายวีโอ วีโอก็ไม่เข้าไอ้กล้องเลยเนี่ย เข้ากล้องเลยแล้วก็ถ่ายวีโอ
เอายังเอายัง เอายัง
ดีนะเป็น นักรบเก่าขึ้นเขา เราใจสู้
ของปีนี้เป็นกฐินเนาะเพราะว่าออกพรรษาก็มีเลย
นาติปาตาเวย
ามิ
อทินนา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เว
สุขติยันติ สิเลนะโพลังวิสุทธ
มาเป็นสักขีพยาน ในการทอดผ้ามหากฐินณวัด ธรรมอิติปิโสในมื้อนี้วันนี้เวลานี้นะครับ มีหน้าไปทั้งไปหลังทั้งตะเวนออกพระอาทิตย์มีเท้าทัตตะ
พระอธิการ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถที่จะกระทำซึ่ง กฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปใด เห็นว่าไม่สมควรจงจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมเพรียงกันทุกท่านเทอญ สาธุ